มาทำสะอาดสวนกันนะคะ โอ้โห หลังจากหมดหน้าฝนแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการถอนหญ้านะคะ ถากหญ้าถอนหญ้านะคะ ขึ้นเยอะเลยนะคะ ในสวนของเรานะคะ พี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือในสวนนะคะ เนี่ย ถากหญ้าทำความสะอาดสวนนะคะ โอ้ยายละเอียดทำคนเดียวนะคะ อ่า สะอาดไปหลายส่วนแล้วนะคะ สะอาดไปหลายส่วนแล้ว แต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ พี่น้อง สวนนะคะ หม่องนั่งเล่นนะคะ พอได้นั่งเล่นกลางเว็นพี่น้อง มีหมู่มีพวกมีพี่มีน้องมาหาก็ได้นั่งเล่นนะคะ อ่า ก็เฮ็ดไปมื้อเล็กมื้อน้อยนะคะ เฮ็ดไปมื้อเล็กมื้อน้อยนะคะ ก็จะสะอาดไปเองนะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ เดี๋ยวเราก็สิไปหาผักหาหยังมาปลูกนะคะ นี่ บักฮุ่งสิได้กินแล้วพี่น้องนะคะ เนี่ย สวนยายละเอียดก็มีเด้อพี่น้องนะคะ มานั่งเล่นนะคะ บรรยากาศดีดี หน้าหนาวแฮ่งบรรยากาศดี ตอนเช้าๆนี่แฮ่งสุดยอดบรรยากาศเลยนะคะ ส่วนนี้ก็ยังรกอยู่นะคะ ก็จะทำเป็นลำดับต่อไปนะคะ ทางนี้ก็จะมีต้นดอกแค ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ ต้นอะโวคาโด ต้นมะนาว ต้นมะละกอนะคะ ต้นขนุนนะคะ ต้นข่านะคะ มีกล้วยนะคะ มีมะม่วงนะคะ โอ้ ฝ่ายนี้เยอะเลยนะคะ นี่พี่น้อง ข้างนี้หลายนะคะ เนี่ย ข่าก็มี ขมิ้นขาวก็อยู่ในสวนยายนี่แหละนะคะ เดี๋ยวให้ดูขมิ้นขาวนะคะ เนี่ย ก็จะได้กินอีกแล้วนะคะ ขมิ้นขาวของเราที่เราปลูกไว้นะคะ กำลังออกแหนงออกหน่อนะคะ พี่น้อง เนี่ย ถึงปลายปีมาเขาก็จะใบแห้งนะคะ ใบแห้งแบบนี้เขาก็จะเอาหัวขึ้นได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังอ่อนอยู่นะคะ นี่นะคะก็คือสมุนไพรในสวนนะคะ น่านั่งไหมคะ อากาศดีดียามมื้อเช้า กินกาแฟทำความสะอาดนะคะ เล็กๆน้อยๆไป ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ นั่งเล่นอากาศดีๆ มา มานั่งเล่นกันทำความสะอาดสวนกันนะคะ อ่า กินกาแฟยามมื้อเช้าพี่น้อง เฮ็ดเวียกไปนำ เฮ็ดเวียกไปนำ กินกาแฟไปนำ กินกาแฟไปด้วย โอ้ย อากาศดีๆพี่น้องนะคะ น่านั่งเล่นนะ มีวิทยุหน่อยอันนึงนะคะ เนี่ย บรรยากาศดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำสวนเพิ่งเสร็จนะคะ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยนะคะ รอบนี้ รอบเช้าก็ทำสะอาดไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ อุ้ยแดดจ้า นี่ค่ะ บริเวณสวนของเรานะคะทำสะอาดไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ช่วงเช้าก่อนที่แดดจะออกนะคะ เราก็ทำสะอาดไปแล้วนะคะ ทำให้มันสะอาดน่านั่งนะคะ สวนเล็กๆแต่น่ารักของเรานี่พี่น้อง อ่ะเขาโฮมจักหน่อยนะคะ มันแดดนะคะ ต้นบักมีต้นนี้ก็ดกดกได้นี่ ต้นนี้ดกมากได้กินทุกปีนะคะนี่ อ่าต้นกล้วยต้นนี้ก็ เอากล้วยไปใส่กองกฐินเรียบร้อยนะคะ เอาไปทำบุญใส่กองกฐินแล้วเนาะ นะคะ พาเดินชมในสวนนะคะ ว้ายหลังจากเฮา อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำแล้วก็ มาย่างเล่นจักรอบพี่น้องนะคะในสวนเฮา เนี่ยรั้วรอบขอบชิดเจ็ดสิบห้าตารางวานะคะ โอ้โห อากาศดีดีเย็นสบายเสียงนกเจ้วแจ้วเลยคุยกันจ้องแจ๊กจ้องแจ๊กนะคะ มื้อแลงก็เฮ็ดอีกรอบนึงนะคะพี่น้องแดดลมลมตกอะ ถางหญ้าถากหญ้าอีกรอบนึงนะคะเอาไว้เพื่อนั่งเล่นถ้ามีหมู่มีพวกมาหาเนาะนะคะเราสามารถให้เพื่อนมานั่งเล่นได้ทั้งวันนั่งได้นอนได้ ค้างคืนได้นะคะนี่เอาเต็นท์มากางนอนบรรยากาศดีๆนะคะ ที่สวนของเรามีน้ำมีไฟให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ มื้อแรกก็เฮ็ดอีกพี่น้องเฮ็ดอีกจักหน่อยนะคะออกกำลังกายนะคะ มาเบิ่งสวนกันพี่น้องนะคะ ต้นบักนาวก็ดกดกเลยนี่ออกอีกแล้วนะคะรอบสอง ออกอีกแล้วรอบสองนะคะมะนาวนะคะเดี๋ยวมาเก็บ ให้ชมกันนะคะแล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโหก็ออกแล้วนะคะออกแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะเก็บมานะคะเก็บสดๆให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวมาชมกันค่ะ
โอ้โหเครื่องออกอยู่ไหม มีเครื่องออกว่า
อัดวิดีโออยู่ คืนนี้ไปหา